สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาปรีวิวและเช็คความพร้อมเกม UCL ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนของทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดครับ ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ จากที่บรูโน่ ลุคชอที่ติดโควิด และแม็กโทมิเนที่มีอาการบาดเจ็บ สื่ออังกฤษออกมายืนยันแล้วว่าบรูโน่ ลุคชอ และสกอตต์ แม็กโทมิเนจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมนี้ และทำให้ขุมกำลังของปีศาจแดงมีความพร้อมมากขึ้น ขณะที่ทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างมาก นั้นทำให้ทีมดูมีปัญหาโดยการขาดนักเตะตัวหลักอย่างโรนัลโด คาวานี่ในเกมที่พบกับแมนซิตี้ทำให้ทีมนั้นมีปัญหาเป็นอย่างมาก มีการจบสกอร์ แต่เกมที่พบกับสเปอร์นั้นก็แสดงให้เห็นว่า การมีกองหน้าขนาดแท้นั้นสำคัญกับทีมอย่างมาก โดยคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากเว็บไซต์ฮูสกอร์นะครับ แมนยูจะมาในระบบ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูดาบิด เดเคอา กองหลัง 4 ตัวจะมีลุคชอ แม็กไกว ราฟาเอล วาราน และดิโอโก ดาโล โดยคาดว่าอเลส เตลเลสน่าจะลงตัวจริงมากกว่าลุคชอนะครับ เพราะลุคชอมีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับ กองกลาง 3 ตัวมีบรูโน่ ป็อกบา และสกอตต์ แม็กโทมิเนที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วนั่นเองครับ กองกลาง 3 ตัวจะมีโรนัลโด ซานโช และแรชฟอร์ดครับ มาดูความพร้อมทางฝั่งของแอตมาดริดกันบ้างนะครับ โดยแอตมาดริดเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว นำโดยหลุยส์ ซัวเรส อองตวน กรีซมันน์ และสิ่งที่แตกต่างในเกมนี้นั่นก็คือได้โกเก้กลับมายืนแผงแดนกลางให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ แต่จะขาดตัวหลักอย่างโทมัส เลอมา เดนี่ วาต เมอร์ซาโก มาติอุส คุนยา และรวมถึงกาลาสโกที่ติดโทษแบนด้วยนะครับ ก็คือแอตเลติโกมาดริดอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์มากนักเมื่อเทียบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วเรามาดู line up ของทางฝั่งแอตมาดริดกันบ้างดีกว่าครับ โดยกุนซือดิโอโก ซิเมโอเน่ของทัพตราหมีจะมาในระบบ 3-5-2 นำโดยผู้รักษาประตูยานโอบลัก กองหลัง 3 ตัวมีซาวิด ฟิลิปเป้ เรนิลโด กลาง 3 ตัวจะมีโกเก้ เดอปอล เอเรรา วิงแบ็กสองข้างจะมีโรดรีและรอเรนเต้ ส่วนกองหน้า 2 ตัวจะเป็นกริสมันจับคู่กับอันเคิล เคเรอานะครับ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริด จะอยู่ในผลงานที่ดีเลยนะครับ มันจะมีชนะไปถึง 4 เสมอ 1 แพ้ 1 และเว็บไซต์ฮูสกอร์ทายผลการแข่งขันเกมนี้ว่าแมนยูจะเสมอกับแอตเลติโกมาดริด1-1 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ